ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการดาวน์โหลด แล้วก็วิธีการเปิดใช้งานนะครับ ว่าเราสามารถดาวน์โหลดแล้วก็มาใช้งานยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้คุณครูทุกคนนะครับที่เข้ากลุ่ม VIP นะครับ ก็ไปเปิดเว็บไซต์ Facebook นะครับ แล้วจะมีกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่ม PIP นะครับ ผมตั้งชื่อเป็นภาษาพม่านะครับ ที่จริงเหตุผลหลักๆที่ทำไมถึงเลือกที่ตั้งชื่อเป็นภาษาพม่า ก็เพราะว่าเคยตั้งเป็นภาษาไทยแล้ว แล้วก็มีคนนะครับ แบบโอ้โหทยอยเข้ามาเยอะมากนะครับ ก็เลยเพื่อการคัดกรองนะครับ คนการเข้ากลุ่มก็เลยตั้งเป็นภาษาพม่านะครับมาดูวิธีการนะครับในการดาวน์โหลดงานนะครับดูตรงนี้นะ อันนี้คือไฟล์ทั้งหมดซึ่งออกแบบถามว่าเยอะไหมก็พยายามอัปเดตตลอดนะครับ เฉลี่ยประมาณวันละ1งาน 1 งานไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถบอกได้เลยว่างานในกลุ่มค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่เข้ากลุ่มมาราคา 99 บาท 150 บาทเนี่ยผมการันตีได้เลยว่าคุ้มนะครับ เพราะเฉลี่ยไฟล์หนึ่งนี่รวมไฟล์ปกเกือบ200 แบบ ไฟล์วารสารอีกเกือบ100อะไร คือเฉลี่ยแบบไฟล์1ไฟล์เนี่ยคือไม่ถึง 1 บาทเลยครับ คือยังไงก็คุ้มนะครับ ถ้าเข้ากลุ่มนะ มาดูวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ไปตรงสมมุติว่าเข้ามาใช่ไหมครับ ให้ไปตรงการพูดคุยนะครับ ไปหัวข้อการพูดคุยนะครับ แล้วคราวนี้มันจะมีไฟล์ให้เลือกเยอะเลยนะครับ อย่าไปกดตรงนี้นะ ถ้ากดตรงเนี้ยมันจะไม่มีอะไรให้เราเลือกที่จะดาวน์โหลดได้เลยนะครับ บางอันก็มีนะครับ แต่บางอันก็ไม่มีนะครับ ให้เราค่อยๆทำการเลื่อนนะครับ เลื่อนลงแบบนี้ดีกว่านะครับ สมาชิกในกลุ่มอาจจะมีไม่มากนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียส ก็คือพยายามทำไปเรื่อยๆนะครับนะแค่ไหนแค่นั้นนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเอ้ยบางกลุ่มมันก็มีเยอะแบบเฮ้ยเป็น 5-6 หมื่น 70,000 เลยนะครับ แต่ผมก็ประมาณหลักพันนิดๆ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็มาดูวิธีการดาวน์โหลดก่อนนะครับ จะเห็นลิงก์ตรงนี้ไหมครับนะผมขยายให้ดูนะถ้าคุณครูเข้ามาค่อยๆเลื่อนนะครับ จะเห็นลิงก์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือลิงก์ดาวน์โหลดงานนะ อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือลิงก์ดาวน์โหลดงานนะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับทำยังไงนะครับ ให้คุณครูนะครับ คลิกว่าจะดาวน์โหลดแบบไหน คือไฟล์มันมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ แบบที่ 1 คือแบบ PowerPoint คือแก้ไขงานใน PowerPoint กับแบบที่ 2 คือ Photoshop คือแก้ไขงานผ่านโปรแกรม Photoshop สมมติว่า PowerPoint ก็คลิกนะครับ ปกติเห็นลูกศรมือไหม คลิกตรงนี้ 1 ครั้งนะครับนะ คลิกตรงนี้นะครับ 1 ครั้ง คลิกซ้ายหรือคลิกขวา คลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้ายนะ คลิกซ้าย 1 ครั้ง พอคุณครูคลิกซ้าย 1 ครั้งนะครับ มันจะปรากฏแถบตรงนี้ขึ้นมา 1 แถบเห็นไหม ปกติเราคลิกตรงนี้ใช่ไหมครับ แถบจะปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะ ตรงนี้ก็คือวิธีการดาวน์โหลดงานนะครับ คราวนี้มันจะมีไฟล์ PowerPoint มันจะมีอยู่ 2 ไฟล์ ก็คือไฟล์ตัวอย่างกับ Presentation ซึ่งไฟล์ที่คุณครูสามารถนำไปใช้ได้นะครับ และผมอัปโหลดไว้ในห้องสื่อ VIP นะ คือไฟล์ Presentation นะครับ ส่วนตัวอย่างจะเป็นไฟล์ที่ผมเอาไว้ใช้ในการอัปโหลดแบบให้แจกให้คุณครูนำไปใช้งาน แต่ไฟล์ก็ไม่ได้มีความหลากหลายเท่าไหร่นะครับ ก็ไปตรง Presentation นะครับ วิธีการดาวน์โหลด คลิกขวาอีกรอบนะ คลิกขวา 1 ครั้งนะครับ แบบนี้นะ คลิกขวานะครับ แล้วไปตรงคำว่า ดาวน์โหลดนะ อีกรอบนะครับ ให้คุณครูไปตรง Presentation นะครับ คลิกขวา 1 ครั้ง แล้วไปตรงคำว่าดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดนะครับ มันจะขึ้นตรงแถบด้านล่าง เห็นไหม เห็นไหม แถบด้านล่างจะขึ้นแบบนี้ แสดงว่าเราได้ทำการดาวน์โหลดงานไว้แล้ว แล้วก็จะมีบางกรณีที่คุณครูบอกว่า คุณครูเนี่ยกดเข้าไปแล้ว มันไม่สามารถแก้ไขงานได้เลยนะครับ ที่มันแก้ไขงานไม่ได้นะครับ แล้วก็ยังมีบางกรณีบอกว่า คือพื้นหลังมันแก้งานไม่ได้เลยคุณครู แก้ได้เฉพาะตัวอักษร ก็คือตรงนี้มันแก้ได้ใช่ไหมเนี่ยมันพิมพ์ได้ มันพิมพ์ได้ โอเค จะบอกว่าตรงนี้ยังไม่ถือว่าเป็นการนำงานไปใช้นะครับ ถ้าคุณครูเจองานหน้าต่างเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ถ้าเจอหน้าต่างเป็นประมาณแบบนี้นะ ให้คุณครูไปตรงคำว่าไฟล์นะครับ ไปตรงคำว่าไฟล์นะครับ ตรงนี้นะ ไปตรงคำว่าไฟล์นะ แล้วเลื่อนลง เลื่อนลง ไปตรงคำว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วไปตรงคำว่า Microsoft PowerPoint นะครับ ไปตรงคำว่าไฟล์อีกรอบนะครับคุณครู ไปตรงคำว่าไฟล์นะ แล้วไปตรงคำว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วไปคำว่า Microsoft PowerPoint นะครับ คลิกซ้าย 1 ครั้ง คลิกซ้าย 1 ครั้ง มันก็จะยังไงเอ่ย มันก็จะดาวน์โหลดด้านล่างมุมซ้ายมือนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะ วิธีการนำไปใช้นะครับ ให้คุณครูคลิกตรงนี้คลิกขึ้น แล้วกดคำว่า Open นะ อีกรอบนะ ตรงไฟล์ข้างล่างตรงนี้นะครับ ไปตรงนี้คลิกขึ้น แล้วกดคำว่า Open คุณครูสังเกตว่าจะมี PowerPoint ขึ้นมานะครับ ตรงนี้แหละที่เราสามารถแก้ไขได้นะครับ ซึ่งวิธีการก็คือ 1 กดตรงคำว่า enable editing นะครับ enable editing 1 ครั้งครับ กด 1 ครั้ง พอคุณครูกด 1 ครั้งแล้วนะครับ มันจะเป็นไฟล์แบบนี้นะ เป็นไฟล์แบบนี้เลย ให้คุณครูทำการแก้ไขตรงนี้นะ เปลี่ยนตัวอักษรได้เลยนะครับ แบบจะแก้ไขตัวอักษรตรงนี้ก็เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ ตัวอักษรนะ คุณครูงงไหมเอ่ย คิดว่าน่าจะไม่มีใครงงนะครับ พอถึงจนจุดนี้แล้วนะครับ ให้คุณครูทำการแก้ไขงานได้หมดเลยนะครับ เนาะ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการดาวน์โหลดสำหรับไฟล์ PowerPoint ต่อไปนะ วิธีการดาวน์โหลดไฟล์ในส่วนของ Photoshop นะครับ ถ้าใครดาวน์โหลดไฟล์ PowerPoint ได้แล้วนะครับ ผมคิดว่านะดาวน์โหลดไฟล์ Photoshop คงไม่ยากเท่าไหร่นะครับ กด Open Link นะครับ ตรงนี้นะ Open Link ไม่ต้องกดคลิกตรงนี้เลยนะครับ 1 ครั้ง มันก็จะขึ้นแถบมาใหม่นะครับ คือก็จะมีหลายแบบเลยนะ คุณครูก็เลือกว่าคุณครูต้องการสีแบบไหน ถ้าคุณครูต้องการสีแบบเวอร์ชัน2 ก็คลิกตรง 2 ตรงมีคำว่า PSD อย่าลืมนะ ถ้าเราจะแก้ไขนะครับ ให้เอาไฟล์ PSD คลิกขวาแล้วเลือกคำว่าอะไรนะ ดาวน์โหลดแค่นั้นเองนะครับ ครับสำหรับตรงส่วนนี้ผมก็อธิบายในเรื่องของวิธีการดาวน์โหลดไฟล์ไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับครูท่านใดไม่เข้าใจมีคำถามสามารถไลน์ inbox นะครับ มาทางแชท Facebook ส่วนตัวได้เลยนะครับ หรือทางเพจก็ได้นะครับ ก็จะทำการทยอยตอบแชทให้คุณครูทุกคนครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ